คุยผ่าโลกวันนี้พาไปจับตาสถานการณ์การเมืองในปากีสถานหลังการเลือกตั้งที่ทำเหมือนจะยุ่งยากมากขึ้นนะคะ เพราะว่าผลการเลือกตั้งที่ออกมาไม่เป็นไปดังคาดเนื่องจากคะแนนของฝ่ายอิมรานข่านนั้นได้คะแนนมากกว่าพรรคอื่นๆ แต่ก็ไม่สามารถที่จะจัดตั้งรัฐบาลได้ ตอนนี้พรรคอันดับ2พรรคอันดับ3เขาจับมือกัน ซึ่งที่มาที่ไปของการจับมือน่าสนใจ ไปคุยกับคุณโสภณ องค์การกันค่ะ
ปากีสถานเป็นประเทศที่มีความยุ่งยากซับซ้อน เรื่องของการเมือง และก็จะสลับกันด้วยรัฐบาลที่มาจากการรัฐประหาร ทหารมีอำนาจสูงสุดในการชี้ขาด ทิศทางการเมือง และทหารนั้นเกินผู้กุมอำนาจสุดท้ายในประเทศ
ค่ะ
อย่างที่เราเคยพูดหลายครั้งแล้วว่ากองทัพปากีสถานเป็นกองทัพที่มีประเทศของตัวเองไม่ใช่ปากีสถานมีกองทัพเป็นของตัวเองฉะนั้นแต่ละยุคแต่ละสมัยนั่นน่ะถ้าหากว่า ทหารต้องการอำนาจหรือว่าถูกขัดขวางในด้านผลประโยชน์ทหารจะทำการรัฐประหาร ครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันการเลือกตั้งที่เกิดขึ้นมาเมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์
ค่ะ
ครั้งนี้ เป็นศึกที่จะว่าเหนือความคาดหมายก็ได้เพราะว่าการต่อสู้กันระหว่างพรรคของอิมรานข่านซึ่งตอนนี้ถูกศาลตัดสินจำคุก 31 ปี
โอ้โหยาวมาก
ก็ถือว่าเป็นศาลเตี้ยที่อิมรานข่านมองว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นแผนการทางการเมือง
ค่ะ
สมรู้ร่วมคิดกันระหว่างรัฐบาลสหรัฐอเมริกากับกองทัพปากีสถาน แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ย พรรค PTI ของอิมรานข่าน ถูกแบนถูกห้ามไม่ให้ ลงเป็นพรรค บรรดาลูกพรรคจึงลงในนามอิสระ
ค่ะ
จากข้อกล่าวหาที่ว่าทั้งโดนโกงทั้งสารพัดอย่างแล้วนั่นน่ะยังได้มาถึง 93 เสียง รองลงมาพรรคของ เชบาชารีฟ ซึ่งมีสองพี่น้องนาวาชารีฟกับเชบาชารีฟเนี่ยได้มา 75 เสียง
ก็ห่างกันเยอะเหมือนกันนะคะ
ห่างกันเยอะเหมือนกันแต่ว่าพรรคที่3เนี่ย PPP ซึ่งเป็นของลูกชายของอดีตนายกรัฐมนตรีเบนาซีบุตโธ ลูกสาวของซูฟิกาลีบุตโธ สามีของเธอก็คือ อดีตประธานาธิบดีอาซิฟซาดารีใช่ไหมซึ่งเป็นพ่อของ บิลาวัลบุตโธ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ก็เป็นผู้ที่จะเรียกว่ามีอิทธิพล ในพรรคก็ได้ แต่ว่า เนื่องจากบิดาเป็นหัวหน้าพรรค เพราะเป็นอดีตประธานาธิบดีก็เลยทำให้ อาซีฟอาลีซาดารีเนี่ยมีเสียง
อืม
ในการตัดสินว่าจะเข้าร่วมกับ ตระกูลชาริฟ
ค่ะ
สองพี่น้อง
อืม
ซึ่งรวมกันรัฐบาลร่วมกับพรรคอื่นๆแล้วนั่นน่ะ จะได้เสียงมากกว่า150เสียง
อืม
คือครั้งนี้น่ะมีพรรคการเมืองลงแข่งหลายพรรคแต่ว่า มี13พรรคที่ ได้มีคะแนน
อืม
และมีพรรคต่ำเอี่ยวอยู่6พรรคด้วยกัน
อือหือ
ต่ำเอี่ยวคือมี6พรรคที่ได้เสียงเดียว
อืม อืมเออเหมือนบ้านเราเลยนะ
นะ เราเหมือนบ้านเราเลยนะ
ตอนนั้นน่ะนะ
ใช่ทีนี้ ในเมื่อสภาเขาต้องการ มี266เสียงนะ
เออต้องการ150 ใช่ไหม
จะต้องมี234เสียงอย่างน้อยที่ได้เป็นครึ่งหนึ่ง
อ๋อ ค่ะ
รัฐบาลใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าพรรคของอิมรานข่านเนี่ย93เสียงถ้ารวมกับ ซาดารีเนี่ย
อืม
ก็จะได้147เสียง
ค่ะ
ก็เป็นรัฐบาลที่สบายๆเลย
อืมอืม
แต่ในเมื่อ พรรคของอิมรานข่านเนี่ยไม่ยอมไปเจรจากับ PPP
อืม
กับพรรคของ บุโทเนี่ยครับ
อืม
ก็ทำให้บุโทเนี่ยไปรวมกับของกลุ่มของพี่น้องตระกูลชารีฟ
ชาลีฟ
นะ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ย ตอนสมัยอิมรานข่านเป็นนายกรัฐมนตรี กลุ่มนี้แหละที่จับมือกันล้มอิมรานข่านด้วยการยุ ของรัฐบาล สหรัฐอเมริกาที่อ้างว่าความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับปากีสถานจะมีปัญหาถ้าอิมรานข่าน
อืม
ยังเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่
อืม
เพราะอิมรานข่านเนี่ยไปอีอ๋อกับโซเวียต
ค่ะ
อีอ๋อกับรัสเซีย
ค่ะ
ไม่ยอมเข้าข้างยูเครน
อืม
ในศึกระหว่างรัสเซียกับยูเครน
อืม
ก็เลยหาเรื่องให้ มีการโหวตไม่ไว้วางใจอิมรานข่านก็แพ้โหวตเพราะว่าเป็นการสลับขั้วกัน
อืม
โดยธรรมชาติแล้วพรรคของบุตโธนะครับ PPP ไม่ถูกกับตระกูลพี่น้องชารีฟ
อืม
ซึ่งถูกกล่าวหาว่าคอร์รัปชันโดยตลอด
อืม
แต่เมื่อครั้งนี้แล้วนั่นน่ะเมื่อตัวพ่อของบุตโธเนี่ย
ใจออกมา
ซาดารีเนี่ยไปร่วมกับชารีฟอ้างบอกว่าไอ้ตอนหาเสียงกันก็ด่ากันธรรมดา
อืม อืม อืม
แต่เรื่องอุดมการณ์มันพูดกันได้
<chuckles> คุ้นๆนะ
ใช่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 เขาบอกว่าตอนหาเสียงมันก็ทุกฝ่ายก็ต้องโจมตีกันธรรมดา
เออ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  ก็ด่ากันแหละ เออเออเออ
แต่ว่าตอนสุดท้ายแล้วเนี่ยก็มาว่ากันมาผลประโยชน์ต่างๆนั้นมันตกลงกันได้หรือเปล่า
โอ้โหเหมือนการเมืองไทยเลย
ใช่ทีนี้เมื่อฝ่ายของพรรคอิมรานข่านเนี่ยก็จะส่งตัวชิงเป็นนายกเหมือนกันนะถึงแม้จะได้ไม่มีเสียงมากก็ไปตัดสินกันหลังจากที่เลือกประธานสภาเลือกอะไรสาบานตนกับเหมือนแบบเมืองไทยนี่แหละ
ค่ะ อืม
ก็ซึ่งยังไม่กำหนดวันนะ
อืม
เพราะว่าจะต้องมีการรับรองผลอย่างเป็นทางการแล้วจากนั้นนัดประชุมสภา
ค่ะ
เลือกประธานสภานั่นนี่โน่นก็เหมือนเมืองไทยใช่ไหม
อืม
ฝ่ายอิมรานข่านก็จะเสนอชื่อโอมาอายุบข่าน
อืม
โอมาอายุบข่านซึ่งตอนนี้หนีตำรวจอยู่หนีการจับกุมเพราะว่าไปร่วมชุมนุมประท้วงกับอิมรานข่าน
เออ ค่ะ
ในช่วงก่อนหน้าที่โดนตกจากเก้าอี้ใช่ไหม
เออ อืม
คือชาริฟเนี่ยตอนที่อิมรานข่านไปแล้วเนี่ย มาเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่ได้ปีกว่าๆก่อนเลือกตั้งทั่วไปเมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี่เองเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วนั่นน่ะนี่เป็นการต่อสู้เพื่อความอยู่รอดของการเมือง
อืม
อิมรานข่านก็ส่งไป
อืม
โดยที่ว่าถึงแม้จะมีเสียง 93 เสียง
ได้โอกาสน้อย
โอกาสน้อยเขาไม่จับมือใครเลย
อา ค่ะ
นะก็จะเป็นฝ่ายค้าน
อืม
หรือว่าถ้าต้องรัฐบาลจะต้องไปอยู่ภายใต้พรรคใดพรรคหนึ่ง
อืม
เพราะว่าไม่สามารถเป็นอิสระและตั้งรัฐบาลได้จะต้องมีพรรคการเมืองเป็นแกนนำ
อืม อืม
ในการตั้งรัฐบาล
อืม
ในเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วนั่นน่ะ ลูกพรรคทั้งหลายแหล่ 93 เสียงก็ต้องกระจายกระจายไปคืออยู่มาแต่ไม่เป็นพรรคแต่สามารถมีเสียง
อืม อืม
ในสภาได้
อืม
คือถ้าหากไปรวมกับ PPP เนี่ย
อืม
หรือไปรวมกับเอาพรรคต่ำเอี่ยวมาเป็นพรรคสักพรรคหนึ่งเนี่ยเหมือนในเมืองไทยเนี่ยนะ
อืม ก็คะแนนนำแล้วนะใช่ไหม
ก็คะแนนนำแล้วสองพรรคก็นำคะแนนตั้งได้เลยแต่ว่าจะมีปัญหาเรื่องกองทัพปากีสถาน
เออ อ๋อ
ซึ่งไม่เอาพรรคของอิมรานข่าน
เขาไม่เอา เออใช่ๆ
ใช่ไหม แม่ทัพของปากีสถานเนี่ยอาซิมมุนีซึ่งมาแทนกามาบัชวาเนี่ยซึ่งโกรธกับอิมรานข่านเมื่อปีที่แล้วเนี่ยก็ยังสนับสนุน พวกตระกูลพี่น้องชารีฟอยู่
อืม
เพราะมีเงิน
อืม
มีผลประโยชน์มากมายที่สามารถยอมให้กองทัพปากีสถานเนี่ยทำอะไรกับประเทศตามสบายด้วยผลประโยชน์ต่างๆคุมธุรกิจต่างๆมากมาย
อือฮึ อืม
ทีนี้ก็ PPP เนี่ยบิลาวันบุตโธเนี่ยอายุ 35 ปีนะแต่ว่าก่อนหน้านี้เป็นรัฐมนตรีต่างประเทศ
อืม
ตอนที่รวมกัน
ค่ะ
ล้มอิมรานข่านแล้วเนี่ย
ก็คือผ่านเก้าอี้รัฐมนตรีมาแล้ว
ใช่แต่คราวนี้เขาบอกว่าเขาจะ ร่วมรัฐบาล
เออ
สนับสนุนชารีฟ
ค่ะ
แต่ไม่ขอรับตำแหน่งในครม.
เพราะอะไรคะ
เพราะว่าไม่ต้องการรับผิดชอบ
เฮ้ย
กับผลงานที่จะล้มเหลวหรือเสียหาย
ฮะ
คือไม่อยู่ในครม.นะไม่เป็นรัฐมนตรีนะคือไม่ต้องแย่งเก้าอี้ครม.
เออ เออ
แต่เขาจะเลือกตำแหน่ง ประธานสภา
เออ
ฮะ
ประธานสภา
ประธานสภา ประธานกรรมาธิการ
เออเออเออ
นะ แล้วก็ประธานต่างๆซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับการบริหาร
เฮ้ยมันแปลกมากเลยนะ
แต่ว่าสำคัญสุดคือว่าสามารถควบคุมนโยบายได้ไง
เออๆ
นะ
เออ
เราไม่ต้องรับผิดชอบในการบริหารไม่เป็นรัฐมนตรีนะแต่ว่ายังควบคุมได้เพราะเป็นตัวเป็นพรรคตัวแปร
ค่ะ อืม
54 เสียงเนี่ยเป็นตัวแปร ถ้าชาตระกูลชารีฟเนี่ยไม่ได้พรรคนี้ไปก็ไม่ได้
อืม
นะเป็น เหมือนเมืองไทยนี่แหละเขาก็จะเอาตำแหน่งสำคัญสำคัญที่ไม่ต้องรับผิดชอบเรื่องการเมืองเลยเนี่ยมามีอิทธิพลโดยที่ไม่จำเป็นต้องรับผิดชอบอะไรอย่างเช่นว่าประธานวุฒิสภา
อืม เออเออ
นะประธานาธิบดี
เออ
ประธานรัฐสภา
เออไม่
นะประธานวุฒิสภา
ค่ะ
แล้วก็ประธานกรรมาธิการต่างๆซึ่งหมายว่าจะประธานกรรมาธิการงบประมาณกฎหมายตุลาการต่างๆคือมีอำนาจหมด
เออเออ คุมกลไกเออ
แต่ว่าไม่ต้องบริหารกระทรวงเกษตรไม่ต้องเอาทั้งสิ้นอ่ะเพราะว่านั่นคือตัวตัดสินว่าถ้าคะแนนนิยมไม่ถ้าหากว่าผลงานล้มเหลวแล้ว
เออเออ เออ
พรรคของ บิลวันบุตโธเนี่ย PPP ไม่ต้องรับผิดชอบเลยเพราะว่า
เออ
ไอเป็นฝ่ายที่ ไม่เกี่ยวกับบริหารประเทศเลย
อือหือ
ก็คือเป็นถือเป็นเล่ห์เหลี่ยม
อืม
ในการที่รักษาตำแหน่งแล้วก็ยังได้ใจประชาชนอยู่
อืม อืม
แต่สามารถกำหนดนโยบายได้
อืม
ว่านโยบายนี้ต้องเอางี้นะไม่งั้นไอไม่แบ็กอยู่นะ
อืม
เป็นอย่างนั้น
อืม อืม
ฉะนั้นถึงมีอิทธิพลแต่ว่าไม่ได้เป็นรัฐบาลแต่ตำแหน่งสำคัญที่สุดก็คือ
ค่ะ
ตำแหน่งประธานาธิบดีสามารถปลดนายกรัฐมนตรีได้ไง
<chuckles> เออเออ
นะ ก็ถึงสำคัญตรงนี้
อา
ฉะนั้นต้องรอดูว่า เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วเนี่ยนะฝ่ายของการเจรจาครั้งนี้จะโอเคกันหรือเปล่า
เออจะยอมไหม
เพราะรวมกันแล้วได้150กว่าเสียงซึ่งโอเคแล้วล่ะ
ฝั่งชาลิฟจะยอม
ฝั่งชาลีฟจะยอมไหมอย่างนี้แล้วเนี่ยเอ๊ะมันจะรับเละอย่างเดียวเนี่ย
เงื่อนไขไหมเออ เออ เออ
จะรับอย่างดีอย่างเดียวแล้วปล่อยให้ข้ารับเละในการบริหารประเทศเพราะหนี้สินก็เยอะแยะเนี่ย
อันนี้เยอะอา
บอกมันเป็นไปไม่ได้ฉะนั้นก็ ครั้งนี้เนี่ยยังมีโอกาสนะถ้าหากว่าเกิด PPP เนี่ย สวิงข้างมาอยู่กับอิมรอนข่านนะ
ค่ะ
ก็จะได้เสียงทันทีเลย2พรรค147เสียงเป็นรัฐบาลได้แต่ติดปัญหาที่กองทัพ
อืม อืม กองทัพไม่เอา
แล้วก็รัฐบาลสหรัฐอเมริกา
อืม
ซึ่งไม่เอาด้วยไง
อืม
ฉะนั้นก็ ปากีสถานจึงจะมีปัญหาอย่างมากมายในการที่ต้องหนึ่งจัดการเรื่องปัญหาปากท้องของประชาชน
อืม
สองหารายได้เพื่อล้างหนี้ที่ไปกู้มาจาก IMF
เขากำลังจะผิดนัดชำระหนี้ใช่ไหมคะ
ไม่
ถึงไหมคะ
เขาไม่ผิดนะเพิ่งจะได้มา
เพิ่งจะได้มา
คือถ้าไม่อีอ๋อกับอเมริกาเนี่ยโอกาสที่ได้ IMF ก็ยาก
อาจจะไม่ได้เออ
เขาถึงต้องอีอ๋อกับสหรัฐอเมริกา
ค่ะ
แล้วก็รัฐบาลทหารก็ต้องสนับสนุนด้วย
ๆเออ
ไม่อย่างนั้นจะไม่ได้เป็นรัฐบาล
ค่ะ
จะโดนมีปัญหาเรื่องความมั่นคง
เออ
ก็เหมือนประเทศที่การเมืองด้อยพัฒนาที่ต้องกองทัพต้องหนุน และมีอำนาจอยู่เบื้องหลังชัดเจน
เออๆ เออ
เราก็ดูนี่คือรัฐบาลปากีสถานที่กำลังจะเกิดขึ้นนะฮะ
ค่ะ
หลังจากที่ล้มลุกคลุกคลานมาตลอดประชาชนจะว่าอย่างไรและท่ามกลาง ข้อกล่าวหาที่ว่าการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมานั่นนะโกง
อาโกง
เขาบอกว่าขณะอิมรานข่านพรรคอิมรานข่านโดนโกงขนาดนี้ยังเป็นอย่างนี้เลยนะ
ชนะนะเออ เออๆๆ
ถ้าไม่โดนโกงป่านนี้ก็ได้เยอะแยะแล้ว
อ๋อ
เพราะว่าพี่น้องตระกูลชาลีฟนั่นน่ะไม่ว่าชื่อเสียงหอมหวนทวนลมเท่าไหร่นัก
อืม
นะเพราะตัวพี่ก็เคยต้องลี้ภัยอยู่ต่างประเทศ
อืม
โดนยุบโดนล้มรัฐบาล3ครั้ง
ค่ะ
โดนรัฐประหาร1ครั้ง
อืม
นะเพราะมีปัญหาเรื่องคอร์รัปชัน
คอร์รัปชัน
ส่วนฝ่ายของพรรค PPP เนี่ย บิลวันบุโท
ค่ะ
จะหวังผลระยะยาวจากความนิยม ในการที่กลุ่มอิทธิพล โดยที่ไม่ต้องบริหารประเทศน่ะชาวปากีสถานจะว่าอย่างไรเพราะก่อนหน้านี้
อืม
ไม่ถูกกันอย่างแรงกับพี่น้องตระกูลชารีฟแต่ตอนหลังดันมายีอ๋อกันเพื่อผลประโยชน์
อืม อืม อืม
เขาบอกคือความจำเป็นที่ต้องอยู่รัฐบาลคืออยู่กับฝ่ายมีอำนาจดีที่สุด
อืมๆ
เป็นฝ่ายค้านอยากปากแห้ง
ใช่ๆเออ
ทำอะไรไม่ได้ ฉะนั้นอยู่กับฝ่ายรัฐบาลดีกว่าแต่เลือกที่จะอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ต้องบริหารแต่ตีกิน
เออ เออ เออตีกิน
ตำแหน่งสำคัญ
ใช่
ประธานสภาประธานวุฒิสภาประธานกรรมาธิการต่างๆ
เออ ค่ะ
อย่างนี้มันถือว่าเป็นการกุมอำนาจและอยู่เหนือรัฐบาลไกลๆแล้วก็ดูว่าเป็นเรื่องที่สนุกพอสมควร
เออ เออ
สำหรับการเมืองปากีสถานที่เราจะเฝ้าติดตามดูจากนี้ไป
ค่ะๆ
แต่ว่าชาวปากีสถานนั้นจะหลุดพ้นจาก บ่วงกรรมของความยากจน
อืม
ปัญหาต่างๆที่รุมเร้าหรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแบ่งแยกดินแดนของกลุ่มบาลูชิสถาน
ค่ะ
อาการก่อการร้ายต่างๆระหว่างชนเผ่าต่างๆรวมถึงความไม่มั่นคงทางด้านเศรษฐกิจ
อืม
ทั้งหลายแหล่นะครับความสัมพันธ์ระหว่างรัสเซียกับจีนกับสหรัฐอเมริกากับอินเดีย
อืม
ซึ่งมีปัญหากัน แต่ละขั้วแต่ละฝ่ายนะจะ
แล้วมาเจอการเมืองแบบนี้อีก
มาเจอการเมืองแบบนี้อีกแล้วเนี่ย เชบัสชารีฟซึ่งมีประสบการณ์เป็นนายกรัฐมนตรีแค่16 เดือนเนี่ย จะทำอย่างไร
อืม
จะประสานอย่างไรให้ได้เพื่อความน่าเชื่อถือ เพราะนาวาชารีฟยอมให้น้องชายเนี่ยเป็นนายกแทนเพราะตัวเองไม่ต้องการอยู่เป็นสมัยที่
ขึ้นเป็น อืม
4ฉะนั้นปากีสถานการเมืองที่น่าสนใจครับเราอาจจะไม่สนใจมากมายแต่ว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเพราะว่าเขามีเล่ห์เหลี่ยม รูปแบบต่างๆในการจัดการกับการเมืองและก็ไม่ต่างจากบ้านเราเท่าไหร่นัก จับตาเฝ้าดูให้ดีครับว่าปากีสถานจะเป็นอย่างไรครับ